ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็เป็นวันเสาร์ ที่หก มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามเล่าวพัดอ้วนเรียกรัฐบาลไทย <laughs> เอ่อกับปู่ห้าเจ็ดแปดเนาะครับเนาะ ครับ ปู่ห้าเจ็ดแปดเพิ่นก็ปล่อยมาแล้วนะครับเนาะแต่ว่าพ่อแต้มก็บ่ได้ขึ้นไปหาปู่เด้อครับเด้อมีแต่ทีมงานไป ก็ได้ส่งตัวเลขมาให้พ่อแต้ม นะครับเนาะ ครับ งวดวันที่สามสิบเนาะครับเนาะสามสิบธันวาคมสองห้าหกหกรัฐบาลไทยเฮาออกครับพี่น้อง หกสองห้าห้าสี่สี่ ครับส่วนเลขล่างก็ออกแปดเก้านะครับ เลขหน้าครั้งที่หนึ่งหกศูนย์ศูนย์หน้าครั้งที่สองหกสี่แปด ท้ายครั้งที่หนึ่งแปดแปดสอง ท้ายครั้งที่สองสี่ห้าหกนะครับเนาะ ครับของปูห้าเจ็ดแปดงวดที่ผ่านมากะ หลุดเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ปูให้วิ่งหนึ่ง ครับโมมา ครับเป็นบนล่างงวดนี้ปูให้มาเป็นแยกบนแยกล่างนะครับ ครับงวดนี้ ครับเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ สิบเจ็ด สิบเจ็ดมกราคมสองห้าหกเจ็ด ครับ มั่วๆ ครับนี่คือรัฐบาลไทยเนาะครับเนาะ ครับ บนนะครับ ครับบนวิ่งเก้าตัวเดียว เก้าตัวเดียวนะครับเนาะ ครับส่วนปูจับคู่ให้นะครับ เก้าหนึ่ง ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ เก้าหนึ่ง เก้าเก้า ครับ เก้าสี่ เจ็ดเก้านะครับ ชัดปะเนาะพี่น้อง มัวๆเนาะ ครับปูเพิ่นเน้นให้นะครับ เก้าสี่ เจ็ดเก้าครับเน้นสองหางพี่น้อง ชัดเจนเนาะครับเนาะ ลมดีแท้เนาะ <laughs> ครับวันนี้ส่วนล่างนะครับ ล่างวิ่งห้าตัวเดียวนะครับ แต้มยันบ่ชัดเจน ครับปูจับคู่ให้นะครับ ห้าห้า ห้าสอง ห้าเจ็ด ห้าสาม ครับสี่หาง ครับส่วนตัวเน้นนะครับปูเน้นให้ที่ ห้าห้า ห้าสามครับ ก็ถือว่าบ่หลายหางพี่น้องเนาะ ครับวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะรัฐบาลไทยปู่ห้าเจ็ดแปด ครับบนวิ่งเก้าตัวเดียว ครับจับคู่ เก้าหนึ่ง เก้าเก้า เก้าสี่ เจ็ดเก้า เน้น เก้าสี่ กับ เจ็ดเก้าได้พี่น้องเด้อ ครับส่วนล่างวิ่งรูดห้าตัวเดียว ครับจับคู่ ห้าห้า ห้าสอง ห้าเจ็ด ห้าสาม เน้น ห้าห้า กับ ห้าสาม เนาะพี่น้องเนาะ ครับ ที่สำคัญได้พี่น้องเด้อมักสอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมนะครับ กลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับเราจะได้ไปเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เนาะครับเนาะ ครับตัวที่ปูเพิ่นบ่เน้นให้เฮามักเฮาเก่าเด้อครับเด้อเก้าหนึ่ง เก้าเก้า ครับบนส่วนล่างก็ห้าสอง ห้าเจ็ด ค ครับงามทุกตัวเนาะครับเนาะขอให้เขาปังๆเนาะครับเนาะ ครับไปเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ นะครับเนาะ ครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่ห้าเจ็ดแปดเนาะครับเนาะที่ให้แนวทาง รัฐบาลไทยพ่อแต้มมาครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็ขออวยพรในงวดนี้ขอให้เข้าปังๆเด้อปู่เอ้ย ครับ เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะครับเนาะ ครับ เอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแด่เนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำ นะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม